โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับพบรายการ ชนะที่คลิปทองอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเรา อยู่กันในห้องของผมเองนะครับ ก็ ขาจับกล้องยังไม่มีเนาะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูเครื่องขุด bitcoin กันนะครับ ผลประกอบการจาก เจ้าRTX 2060 ของเราเนี่ยที่ไปซื้อมาเนี่ย ตอนนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่หรือเปล่านะครับ หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับว่า พี่ครับตอนนี้สถานการณ์มัน ความตึงเครียดเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้ว ราคา bitcoin อะไรเป็นยังไงบ้าง ราคา bitcoin ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1.2 ล้าน 1.2 กลางๆนะครับ ประมาณ1,240,000ประมาณเนี้ย นะครับ ถึง1.3 ล้านประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขุดได้รายวันครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ เกือบๆ40 บาท ใช่ครับ อันนี้ผม overclock ให้มันพอดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ผม overclock มันเป็นแรม Samsung นะครับ ข้อดีของแรม Samsung เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหม นี่ครับ อันนี้เป็นสูตร overclock นะครับ ก็เอาไปใช้กันได้ นะครับ แรม Samsung เนี่ยมันเพิ่มได้ถึง 1,200 นะ สำหรับตัว 2060 เนี่ย มันเพิ่มได้ถึง 1,200 นะครับ ก็ ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่า โอเคไหมกับ ตัว 2060 นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า 3060 ตอนนี้กำลังดีนะครับ เพราะราคามันเท่ากับตอนที่ผมไปซื้อตัว 2060 เลย นะครับ แต่ว่า 3060 เนี่ย มัน เรียกว่าไงเดีย อาจจะมีติดแบบ hash rate นะครับ ก็ต้องไปปรับแก้กันนะครับเนาะ ส่วนใครที่ไม่อยาก โดน hash rate ก็ต้องเพิ่มราคาอาจจะสัก 26,000 ขึ้น 26,000 สำหรับ 3060 นะ ก็มันก็ขุดได้รายวันก็ประมาณ เกือบๆ50 บาทเผื่อๆ50 บาทด้วยนะครับสำหรับ 3060 นะ คือมันขุดได้เยอะอยู่ นะครับ มันเยอะกว่าตัว 2060 เยอะอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นหน้าตา 2060 นะครับ กล้องไม่โฟกัส โอเคนะครับผม ตัวนี้2060 ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ที่ 20,000 23,000 อ่ะตีซะ 23,000 ประมาณนะ ประมาณ 23,000 นะครับ ก็ ตัวนี้ทำเงินมาให้ผมแล้วทั้งหมดเนี่ย รวมจนถึงตอนนี้นะ ประมาณ 3,000 กว่าบาท ผมทำมา 3 เดือนนะครับ 3,000 กว่าบาท ได้เดือนละประมาณ 1,000 กว่าบาท พันนิดๆ อาจจะสักประมาณ 1,100 1,200 ประมาณนี้ครับ ตัวนี้คือลงทุนไป 24,000 สำหรับการ์ดจออย่างเดียว ถ้ารวมทั้งเครื่องเนี่ยประมาณ 32,000 32,000 ถึง 35,000 ประมาณนะ เพราะว่าCPU ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แรมซื้อใส่เพิ่มนะครับ เนาะ ตอนแรกผมเอาไอตัว 1650 ตัวนี้มาใส่ด้วยนะ 1650 นะครับ แต่ว่าผมมองไปมองมาผมเอามันไปทำงานในเกมดีกว่านะครับ ได้เงินเยอะกว่า <laughs> ได้เงินเยอะกว่าจริงๆนะครับ โอเค ก็ ทำหลายๆอย่างนะครับเพราะว่างานส่วนใหญ่ที่ผมทำเกี่ยวกับในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นงานที่เราไม่ต้องยืนคุมไม่ต้องนั่งคุมมาก นะครับ ก็คือแบบค่อยๆเข้ามาดูนานๆเข้ามาดูได้ นะอย่างเครื่องขุด bitcoin เนี่ยปล่อยให้ขุดไปเลยนะครับทั้งวันทั้งคืนปล่อยมันขุดไปเลย ตั้งพัดลมให้มันโอเคครับ 80 องศาตอนนี้80 รอบพัดลม 80% น่ะในตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้าปรับเป็น 90 เอาอุณหภูมิเนี่ย ควรที่จะอยู่ภายในห้องหรือว่าจุดที่มันไม่เย็นจนเกินไป นะครับเนาะอันนี้ก็ใช้เป็น riser card นะครับ เป็น riser card เดี๋ยวจะมีตัวพ่วง riser ต่ออีกหลายหัวเลย นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวนั้นโผล่ขึ้นมาอีก เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะซื้อตัว การ์ดจอเพิ่มนะครับ แต่เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูงบประมาณก่อนเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ขุดได้ประมาณวันละ เกือบเกือบ40 บาทนะ เกือบเกือบ40นะครับ ประมาณ 39 บาท 38 บาทต่อวัน นะครับ ก็ถ้าเกิดคิดตรงตัวเดี๋ยวผมมาคิดให้ดีกว่า อันนี้ 4 นาทีอยู่เนาะ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็น หน้าจอที่ เราจะใช้ทำงานนะครับ ก็ มีทำ YouTube นะครับ มีบอม crypto มีเมียโฟ2จอ นะครับ โอเค อันนี้กล้องมัน อืดๆนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ใหม่นะ แต่ว่าราคาไม่แพงครับ มันไม่ได้เด่นเรื่องกล้องนะตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาคิดรายวันนะ ผมเอาเฉลี่ยขั้นต่ำนะครับ 38 บาท คูณ 30 ต่อเดือนนะครับ 38 บาทนี่คือหักลบค่าไฟเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้าตัว ในแฮชเนี่ย เวลาเราขุดเนี่ยครับ รายได้ที่ออกมาเนี่ยครับ เป็นรายได้หลังจาก ประมาณหักค่าไฟไปแล้ว หักค่าไฟไปแล้วนะครับ อันนี้คือหักค่าไฟแล้วนะ ได้ประมาณเดือนละ 1,140 บาทครับ แต่ถ้ามันได้เต็มๆเลยเนี่ย มันได้ตกวันละ ถึงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะผม ตัวเนี้ยมันไม่ค่อย มันไม่แน่ไม่นอนเรื่องค่าไฟ เพราะว่าค่าไฟมันเป็นการประมาณครับ ตอนกลางวันเนี่ยค่าไฟจะถูกกว่าตอนกลางคืน เอ้ย ขออภัยครับ จะแพงกว่าตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเนี่ยค่าไฟจะถูกลงหลังจากประมาณ 4 ทุ่มครับท่านผู้ชม ประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยค่าไฟจะลดลง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเน้นใช้ไฟตอน กลางวันถูกปะ กลางคืนก็จะ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าคำนวณจากเวลาแล้วเนี่ย กลางวันเราเสียค่าไฟเยอะกว่าจำนวนชั่วโมงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นรายเดือน มันจะคลาดเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ผมเสียค่าไฟวันละนะประมาณตีซะ10 บาทครับ300ประมาณ300ผมขอคิดคร่าวๆ300เอ๊ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ1,140ถูกปะ ผมขอลบออก300อันนี้คือในกรณีเผื่อนะครับเผื่อเต็มที่เลยอะเผื่อความจริงอะมันได้มากกว่านี้ นะครับความจริงมันได้ประมาณ1,000 กว่าบาทด้วยซ้ำนะครับหลังจากหักค่าไฟแล้วนะคือมันคำนวณราคาจากประมาณว่าหักค่าไฟให้เราเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาเป็นมูลค่าสุทธิครับประมาณนั้น แต่ว่าความจริงเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน นะครับค่าไฟความจริงถึงวันละ10 บาทไหมก็ไม่ถึงครับมันประมาณวันละ6 บาท7 บาทประมาณเนี้ย นะครับ อาจจะถึง9 บาทบ้างนะครับแต่ตีเลขกลมๆนี่คือต่อเดือนนะครับ เนาะแต่ว่า3 เดือนเนี่ยผมได้มาแล้ว 3,000 กว่าบาท นะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมปีหนึ่งถ้าคูณ12ไป ถ้าคิดในแง่มุมของ การลงทุนเนี่ยเราลงทุนไป ตีซะประมาณ 35,000 ถูกไหมครับ สมมุตินะผมตีไป 35,000 นะเราใช้เวลาทั้งหมด3 ปี 6 เดือน3 ปี 5 เดือนประมาณเนี้ย นะครับอันนี้คูณ3 35,000 นะครับ3 ปี 5 เดือนโดยประมาณ คืนทุนนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ Bitcoin ขึ้นราคาเป็นเท่าตัวครับผมจะได้ เนี้ยผมไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมคิดแบบนี้นะเพราะว่ามันจะ เป็นอะไรที่ดูหักหลังตัวเองมากไปหน่อยสมมติว่าได้วันละ70 บาทเมื่อก่อนผมได้วันละ70 บาทเลย คูณ30เดือนหนึ่งผมได้ 2,100 ครับหักค่าไฟลบ300ผมได้เดือนละ 1,800 คูณ12ผมเท่ากับผมได้ปีหนึ่งเนี่ยคือ 21,000 นะอันนี้อยู่ที่ราคา Bitcoin นะครับ คือ ค่าเฉลี่ยของการขุดได้ต่อวันเนี่ย มันจะเป็น เกือบที่จะเป็นค่าคงตัวนะครับขึ้นอยู่ที่ ตัว ที่มันจะต้องถอดรหัสนะครับว่าความยากง่ายเท่าไหร่ นะครับ แต่ละวันนะมันจะไม่เท่ากันนะครับความยากง่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้ามันอยู่ที่ประมาณแบบ 21,000 เนี่ย ไม่เกิน2 ปีครับคูณ 1.5 ก็ได้ปีครึ่ง เนี่ยเห็นไหมผมได้แล้ว 32,000 ก็ประมาณปีครึ่งกว่าๆนะครับ อาจจะแบบปี8 เดือนประมาณนี้คืนทุน ทั้งหมดเลยทั้งเครื่องนะครับไม่ใช่แค่ การ์ดจอนะแต่ว่า ก่อนหน้านี้คือผมทำงาน ในเกมนะ ผมได้มาประมาณ 20,000 กว่าบาท เลขกลมๆประมาณ 20,000 นะครับเนาะเพราะฉะนั้น การ์ดจอตัวเนี้ย บวกอีก 3,000 บิตคอยน์ที่ได้มา มันคืนทุนการ์ดจอเรียบร้อย แต่ยังไม่คืนทุนเครื่องครับ ถ้าเราคิดในแง่นั้นนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ขายของในเกม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าผมเล่นเกมมากกว่านี้นะ อันนี้มาเปิดให้ดูแค่ 3 เกมนะครับ ก็มี Bomb Crypto เนาะ แล้วก็พวก เมียโฟอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือเกมหลักๆที่ ไม่ต้องดูมากเท่าไหร่ สำหรับ Bomb Crypto เนี่ยผมแนะนำให้ ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ โน้ตบุ๊กเป็นทางเลือกที่ดี นะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถกดให้มันทำงานได้ตลอด ต้องคอยกดเข้ามาดูกดออกตลอดนะครับ ไม่งั้นมันจะเด้ง นะครับ มันจะเด้ง มันจะขึ้นแบบให้เรา refresh ใหม่ตลอด ส่วนเมียโฟเนี่ยครับ ถ้าเราขุดในแบบจุดที่มันแบบถ้าตีแล้วติดหัวแดงเนี่ยคือ เขามักจะไม่ค่อยตีกัน ถ้าเป็นจุดขุดแร่นะ ถ้าตีแล้วติดหัวแดงเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยตีกัน เพราะมันอัปเดตมาใหม่นะครับ เนาะ โอเค แต่ก็ต้องลุ้นดูเอา เพราะว่าถ้าไปแก้หัวแดงก็นานอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เมียโฟเนี่ยผม รับประกันได้ 70% 70% นะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่โดนตีเลย นะครับ 70% เนี่ยผมก็ปกติผมก็จะย่อจอไว้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะย่อจอไว้เงี้ย แล้วก็ทำคลิป YouTube ทำอะไรก็ปกติครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ ไอ้เจ้าตัวเครื่องขุด Bitcoin นะครับ กับ ตัวคอมพิวเตอร์ที่ทำงาน กับพวกกับเกมกับ YouTube พวกนี้ประจำวันนะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะครับ รายวันตอนนี้ผมทำมาทั้งหมดนะ ผมได้วันละตกไม่ต่ำกว่า 200 บาทต่อวันนะครับ ถ้าทำทุกอย่าง นะครับเนาะก็เสียเวลากับคอมเนี่ยประมาณวันละ 2-3 ชั่วโมงแล้วกัน เนาะ ส่วน Bitcoin เนี่ยปล่อยไว้ทั้งเดือนเลยครับ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งปิดครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยให้ปิดทุกอาทิตย์นะครับเนาะเพื่อให้ดู ค่า profit ต่ออาทิตย์นะครับว่าเราได้มาแล้วมันโอเคกับที่เราตั้ง profit ไว้หรือเปล่า ถ้าไม่โอเค ถ้าอะไรคือแบบเราสามารถเพิ่มจำนวนวัน เพิ่มจำนวนระยะเวลาที่กว่าเราจะปิดทีหนึ่งได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็เปิดอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์ปิดครั้งหนึ่งถึง 1 เดือนปิดครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็แต่อย่าลืมนะครับ เรื่องอุณหภูมิไม่ควรเกินนะ ไม่ควรเกิน 70 องศา นะครับ ถ้าเกินไป 77 78 เนี่ย หลายๆคนที่เขาขุดมานานเนี่ย เขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในมุมของค่าเสื่อมสภาพของตัวการ์ดจอของอะไรพวกนี้ มันจะค่อนข้าง ไปไวนะครับ อย่างเช่นพัดลมใบพัดพวกนี้คือจะไปไวมาก นะครับเนาะเพราะว่ามันทำงานตลอดแล้วมันโดนความร้อนประจำ นะครับ เพราะนั้นการที่เรายืดอายุครับคือการลดอุณหภูมิ ลดรอบพัดลมตอนกลางคืนประมาณพวกนี้นะครับคือการช่วยยืดอายุได้นานพอสมควร นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี power supply ตัวใหม่กับการ์ดจอตัวใหม่มาด้วยโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ หอมปากหอมคอนะครับ13 นาที 14 นาทีเนาะประมาณนี้โอเคครับท่านผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูความคืบหน้าของเจ้าตัวขุด Bitcoin ให้เรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ดำ